หอมหวานมันถึงใจแน่นอนจ้า ได้กินแบบเนื้อมะพร้าวเนื้อกล้วยแบบเต็มๆกันเลยนะคะ จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้มากับเมนูของหวานแบบบ้านๆอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็เป็นเมนูเดิมๆนี่แหละ <laughs> แต่เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ เป็นอื่นเป็นไกลไปไม่ได้เลยนอกจากกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่เลยทำกันแบบบ้านๆทำกันแบบง่ายๆนะคะ วิธีนี้นะคะ การจะไม่ต้มกล้วยอ่ากล้วยไม่ต้องต้มก็ได้ รับรองค่ะ กล้วยจะมีความหนึบๆแล้วก็ไม่ฝาดนะคะ นี่เลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ กล้วยค่ะ การใช้กล้วยน้ำว้าสุกแบบหามๆมันหามค่อนมาทางเหลือง แต่ไม่ได้เหลืองไปทางงม เออ <laughs> เขาเรียกว่าสุกเปลือกเหลืองสุกกำลังดีค่ะ กล้วยน้ำว้าหลังบ้านมันก็คลอนแคลนขาดแคลนนะเนาะเราปลูกเองตามธรรมชาติ ลูกก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายสักประมาณสองนิ้วเนี่ยแต่ก็ดันแก่ละอ่านี่เลยค่ะ ปริมาณที่การใช้ค่ะ ประมาณสามหวีน้อยๆค่ะ <laughs> สามหวีน้อยๆนะคะหนึ่งลูกกันก็จะผ่าสี่เลยเออแล้วกันหั่นท่อนนะคะ เตรียมไว้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ กล้วยนะคะ ใบเตยมัดค่ะ เพิ่มความหอม นี่เลยมะพร้าวอ่อนของการนะนะคะ เนื้อมะพร้าวค่ะ ประมาณสี่ลูก หรือใครจะมากกว่านี้ หรือใครจะน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ค่ะ ใช้มือแมวอะค่ะ ดึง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 ขูดพยายามอย่าให้มันติดอะไรนะกะลาของการก็ด้วยความที่มันเสียดายเนื้อมะพร้าวอะเนาะมันก็มีติดติดมาบ้างนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ ดึงดึงออกมามันก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ นี่เลยเตรียมไว้ค่ะ ก็จะได้หนึ่งจานใหญ่ๆนะคะ วันนี้สะดวกสบายรวดเร็วทันใจนะคะ การใช้กะทิกล่องค่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปเป็นน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวกันจะใช้อยู่ที่ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ก็คือมีประมาณเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น ยิ่งใส่มากก็ยิ่งอร่อยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลโตนดค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลโตนดแท้เลยเนาะเออใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว หรือจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ เดี๋ยวการก็จะเอาไปผสมเหมือนกัน แต่ในส่วนของน้ำตาลเนี่ยการจะไม่ได้ใส่แบบเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าการจะอาศัยความหวานจากน้ำมะพร้าวช่วยด้วยค่ะ เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ค่ะมาค่ะ มาบวชชีกันแบบเงียบๆกันดีกว่าค่ะ ค่ะกะทิหนึ่งกล่องนะคะ การจะทำเป็นสองส่วนเนาะนี่ค่ะ การจะเทออกสักประมาณหนึ่งกล่องเล็กอะ่ะเอออันนี้มันก็เท่ากับสองกล่องเล็กเนาะนะคะ เอาไว้ทำเป็นในส่วนของหัวกะทิค่ะ มันจะได้เข้มข้นหวานมัน ก่อนอื่นก็ยังไม่ได้ติดแก๊สนะ การจะใส่น้ำมะพร้าวลงไปเลยค่ะ เหลือไว้หน่อยนึง แล้วเสร็จแล้วการก็เอากะทิอะค่ะ ใส่ลงไป แบบนี้เลย แล้วเห็นไหม มันก้นกล่องอะมันเสียดาย การก็จะเอาน้ำมะพร้าวอะค่ะ ใส่ลงไป ใช้วิธีการยอกน้ำ <laughs> ก็เรียกว่ายอกน้ำ แล้วก็ตามด้วยกล้วยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ยังไม่ต้องติดแก๊สเนาะค่ะหลังจากนั้นก็ติดแก๊สเลยค่ะ การจะต้มกล้วยกับกะทิกับน้ำมะพร้าวไว้ก่อนนะคะค่ะเราต้มกล้วยกับกะทิกับน้ำมะพร้าวนะคะแล้วเราก็ใส่ใบเตยมัดลงไปค่ะ ดับเบิ้ลความหอม สี่ห้าใบนะซ้อนๆกันแล้วก็มัดน้ำก็จะน้อยๆอยู่เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ทำกันแบบบ้านๆทำกันแบบอร่อยหอมๆนะคะ มันก็จะมีความแบบมันๆหวานอ่อนๆจากน้ำมะพร้าว นี่เลยจ้า ค่ะการจะต้มแบบนี้นะปล่อยให้เดือดสักประมาณห้านาทีวันนี้การจะใช้กล้วยแบบกล้วยไม่ได้ต้มก่อนนะคะการจะบวชเลยวันนี้กันรีบค่ะแอบบวชไงบวชเงียบๆไม่ได้บอกใครเลยนะช่วงนี้ <laughs> แอบบวชเงียบๆนี่เลยค่ะต้มก็ไม่ต้มอ่าไม่มีการแห่ <laughs> จับบวชเลย <laughs> นี่นะคะการปล่อยเดือดปุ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 ดมาสักประมาณห้านาทีแล้วค่ะเดี๋ยวการก็จะมาปรุงรสชาติกันนะคะโดยการจะใส่น้ำตาลนะประมาณเนี้ยค่ะ น้ำตาลใส่ไม่ต้องเยอะเนาะอันนี้ของการมันเป็นน้ำตาลโตนดมันจะไม่ค่อยมีความหวาน ค่อยๆใส่ไปก่อน อันนี้น้ำตาลโตนดมันจะให้ความแบบหวาน หวานมัน แล้วการก็จะตัดหวานแหลมด้วยน้ำตาลทรายค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลย เกลือค่ะประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปก่อน ตามด้วยหัวกะทินะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเห็นว่ากะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร ไม่พออย่างเงี้ยกล้วยเราเยอะเงี้ยค่ะเราก็สามารถเพิ่มหัวกะทิได้นะคะ หลังจากการเติมหัวกะทิเติมน้ำตรงน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ นี่หลังจากเราเติมหัวกะทิไปแล้วไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ อย่าให้กะทิแตกมันจ้าจะได้น้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำขนมน้ำบวชอะแบบสวยๆเนาะ อืมของการรสชาติมันจะหวานอ่อนๆนะคะใครอยากจะได้หวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลเข้าไปได้ค่ะของการจะเพิ่มเกลือค่ะเข้าไปอีกสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ลองปรับเลยค่ะให้หวานให้หอมตามใจเราเลยนะคะ ของการจะไม่หวานมาก โอเคค่ะถ้ายังรู้สึกแบบหวานอ่อนๆหวานเย็นๆเนี้ยให้เพิ่มเกลือเข้าไปแล้วมันจะรสชาติมันจะเข้มขึ้นนะคะนี่เลยค่ะหลังจากนั้นการก็จะมาใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะลงไปอันดับสุดท้าย นี่เลยแบบนี้เลยค่ะว้าวน่ากินมาก <laughs> เต็มหม้ออีกแล้วค่ะทำแจกนะคะรอบนี้ทำแจกรอบบ้านเลยค่ะ นี่เลย เต็มหม้อเลยน่ากินมาก กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะคะทำกันแบบง่ายๆบวชกันแบบเร็วๆนะคะ แล้วก็มีความหวานหอมมันได้ดั่งใจเราเลยค่ะ ทำกินเองกันแบบง่ายๆเนาะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากใส่มะพร้าวลงไปก็ให้แค่ว่าเดือดปุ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 ดระวังอย่างเดียวค่ะอย่าให้กะทิแตกมันเนาะเออว่ากะทิแตกมันแล้วมันจะมันไม่อร่อยอ่ะเออในความรู้สึกการนะคะนี่ประมาณนี้เลยค่ะเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า กล้วยบวชชีแบบบ้านๆแบบไม่ต้องต้มนะคะไม่ต้องต้มกล้วยก่อนค่ะแล้วก็เป็นกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะคะแบบนี้ค่ะน่ากินไปเลยเนื้อมะพร้าวแบบจุกๆไปเลยจ้าลองทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ